ปรับมุมกล้องอย่างดีครับจะเอาภาพสวยๆไปฝากกับพี่น้องครับ
โฉบเหยื่อของมันนี่สดสวยโอ้เฮ้ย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 ชอบชอบชอบ เห็นแน่นอนครับ เอาละครับเล่นพี่ครับนะครับพี่ครับไประยะตามครับ ตรงนี้เป็นความท้าทายของทั้งรายการเป็นอย่างมากครับ ลงแล้วครับลงแล้วครับติดแล้วครับติดแล้วครับติดแล้วครับ เฮ้ยสองตัวเฮ้ยตัวนั้นลงมาซอยกัน
เดี๋ยวขี่อ้อยครับตามมา11มือครับแต่ว่าได้ยังสดสวยงามแต่ว่ากล้องตัวเล็กผมจักสียังจับอยู่ได้วะครับหรือ
ครับตอนนี้ นี่แหละครับเบื้องหน้าตาเขาครับไกลมากว่าได้ครับนี่แหละครับให้เบิ้งกันจ้าๆเลยครับตอนนี้ทำการปล่อยครับสามเปิดตำนานสืบอีสานไทยบ้านเฮาครับ